สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดู วิธีการแก้ปัญหาโน้ตบุ๊กที่เปิดไม่ขึ้นนะครับหรือว่าบูตค้างที่หน้า BIOS นะครับหรือว่าค้างที่หน้า ไม่ยอมเข้าหน้า Windows นะครับผมมันอาจจะค้างโลโก้ก็เป็นได้นะครับทีนี้นะครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับผม อันนี้ผมจะลอง เปิดฝาหลังมาดูก่อนนะครับว่ามันมี อุปกรณ์ตัวไหนมัน มีฝุ่นมีอะไรหรือเปล่านะครับผม เบื้องต้นเลยนะครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าคอม PC นะครับถ้ามันเปิดไม่ขึ้นหน้า Windows นะครับให้เรา <coughs> ถอดตัวแรมตัวนี้นะครับออกมาทำความสะอาดนะครับผม วิธีการถอดก็ ให้เรา ง้างเขี้ยวสองเขี้ยวนี้ออกนะครับง้างออกปุ๊บ มันก็จะเด้งแรมมันก็จะงอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบเริ่มแรกแรมปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีแง่งสองแง่งอย่างนี้นะครับผมให้เราเอามือดัน ก็คือแยกออกอย่างนี้นะครับแล้วแรมมันจะเด้งขึ้นมาเอง ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็ดึงแรมออกมา ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้โน้ตบุ๊กของผมมันจะแกะง่ายหน่อยนะครับมันจะแกะแค่ตัวนี้ก็จะเห็นแรมเลยนะครับสำหรับบางเครื่องนะครับอาจจะต้องได้แกะถอดน็อตทั้งหมดเลยนะครับถึงจะเห็นแรมนะครับผม แรมบางรุ่นนะครับก็จะอยู่ฝั่งข้างใต้คีย์บอร์ดอีกนะครับมันก็จะ แล้วแต่ความยากความง่ายแต่ละรุ่นนะครับแต่วิธีการถอดหรือว่าวิธีการทำความสะอาดจะเหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับ พอเราได้ตัวแรมออกมาแล้วนะครับให้เราใช้หายางลบมานะครับเป็นยางลบบ้านๆเลยนะครับผม อันละ5 บาท10 บาทก็ได้นะครับแล้วก็ลบเลย วิธีลบเราก็เราจะลบแต่หน้าสัมผัสตัวทองแดงตรงนี้นะครับเพราะว่า บางทีถ้าเราเอากล้อง ไปส่องดูดีนะครับมันจะเป็นคราบออกไซด์อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหลายปีแล้วนะครับยังไม่เคยถอดมาทำความสะอาดเลยนะครับผมโฟกัสกล้องให้ดู เราก็ระบายไปนะครับผม จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ลบๆเลย ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นคราบออกไซด์นะครับต้องเอากล้องส่องดู แต่ถ้าเราไม่มีกล้องเราก็อาศัยยางลบขัดๆไปเลยนะครับผม กะว่าพอลบๆมันสะอาดเราก็ ค่อยใส่กลับคืนนะครับต้องทำทั้งสองด้านนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมบอกเศษยางลบลงก่อนอย่าให้มันเข้าไปในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ พยายามลบให้มันสะอาดอย่างนี้นะครับผม โอเคทีนี้นะครับ ด้านนี้เราไม่ต้องลบนะครับเพราะว่ามันไม่มีทองแดงนะครับด้านตรงอย่างนี้เราไม่ต้องลบนะครับเพราะมันไม่มีทองแดง เอาลบแค่ด้านข้างพอที่มันเป็นทองแดงโอเค ทีนี้เราจะใส่กลับคืนนะครับผม จะใส่กลับคืนก่อน วิธีใส่กลับคืนนะครับผมก็ไม่ยากครับใส่ง่ายมาก เราเช็ดเราก็เอาทิชชู่มาเช็ดด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันมีเศษยางลบติดอยู่ เช็ดอย่างนี้ด้วยก็ดี ทีนี้นะครับผมวิธีใส่กลับคืนให้เราดูเขี้ยวนะครับก่อนเราใส่กลับคืนอย่าลืมนะครับตัวช่องตรงนี้นะครับถ้ามันมีฝุ่นเยอะมากๆให้เราเอาแปรงนะครับผมเป็นแปรงทาสีเป็นแปรงขนอ่อนก็ได้นะครับมาปัดให้ฝุ่นมันออกนะครับถ้ามองดูดีๆข้างในตัวซ็อกเก็ตทองแดงตรงนี้จะมีฝุ่นอยู่นะครับผมอันนี้ของผมได้ทำการปัดไปแล้วนะครับรอบหนึ่งฝุ่นมันเลยจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ฝุ่นมันเข้าได้นะครับเพราะมันมีรูระบายนะครับตรงนี้ฝุ่นมันจะเยอะนะครับตรงช่องแรมให้เราปัดด้วยนะครับผมโอเคทีนี้ เวลาเราจะใส่กลับนะครับ ให้เราใส่อย่างนี้นะครับวิธีใส่ ให้เรายื่นแรมลงมาตรงๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ กดลงอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดลงไปเล็กๆกดลงไปด้วยนะครับแล้วก็ข่มลง มันจะลงล็อกอย่างนี้พอดีเลยนะครับ เห็นปะครับ แล้วเราก็ฝาปิดมาปิด ขันน็อตด้วยนะครับผม เทสเปิดเครื่องดูนะครับหลังจากเรา ใส่เข้าไปติดปกตินะครับผม ครับผมทีนี้เราก็สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้ปกติแล้วนะครับ